เรียกได้ว่ามีโมเมนต์ออกมาที่ไรนะคะ ก็ทำเอา FC แฟนคลับแฟนดอมฟินกันหนักมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ FC แฟนคลับนะคะที่ติดตามคู่จิ้นสายหญิงหญิงที่กระแสมาแรงเอามากๆในวงการบันเทิงไทยบ้านเรา อย่างคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสนะคะ นี่ก็ต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะว่านาทีนี้พี่หลิงหลิงกับน้องออมของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ FC แฟนคลับต่างเชียร์ต่างจิ้นกันหนักมากจริงๆ แม้กระทั่งนะคะ เวลาที่สองสาวอยู่ด้วยกันทีไร แล้วมีโมเมนต์ออกมาผ่านช่องทางโซเชียลนะคะ เมื่อแฟนคลับเห็นแล้วเนี่ยต่างก็กรี๊ดกราดกันหนักมากให้กับคู่นี้ และก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้ถือเป็นปีแห่งความปังของสองสาวเป็นอย่างมาก เพราะนอกเหนือที่พวกเธอจะมี FC แฟนคลับนะคะ แฟนดอมที่ติดตามในประเทศไทยแล้วสองสาวนะคะยังโกอินเตอร์ดังไกลไปถึงต่างประเทศมี FC แฟนคลับต่างประเทศติดตามอีกเยอะแยะมากมายด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสและวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวสุดน่ารัก จะบอกว่าน่ารักก็ได้คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าหวานก็ไม่ติด เพราะว่ามันละมุนไปหมดจริงๆนะคะ เมื่อเราเนี่ยได้มีการเข้าไปส่องที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะของพี่หลิงหลิงเอง โดยทางด้านของพี่หลิงหลิงเนี่ยคุณผู้ชมคะเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพ ซึ่งก็คือเซตรูปภาพดังกล่าวนี้เลยนะคะแหมเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่หลิงหลิงเนี่ยคือสวยเอามากๆจริงๆคุณผู้ชม และนี่แหละนะคะโพสต์ดังกล่าวนี้ของพี่หลิงหลิงถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว ก็ทำเอา FC แฟนคลับที่ติดตามนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยของพี่หลิงหลิงกันอย่างเยอะแยะมากมาย แต่ใดๆเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามีคอมเมนต์ที่หลุดโฟกัสเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ไม่ใช่คอมเมนต์ของใครเลยค่ะ คอมเมนต์ของสาวคู่จิ้นของพี่หลิงหลิง นั่นก็คือน้องออมกรณ์นภัสของเรานั่นเอง โดยน้องออมนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเจ๊สวยไปป้าซึ่งงานนี้นะคะ ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่เข้ามากดไลค์รัวๆนะคะ ให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของน้องออมกรณ์นภัสนอกเหนือจากนี้นะคะยังแท็กทีมกับแม่ก้อยนะคะ แม่ก้อยเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกัน ซึ่งแม่ก้อยนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โห งานนี้นะคะ มาทางน้องออมมาทางแม่ก้อยเลยนะคะเนี่ยที่มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยนะคะของพี่หลิงหลิงในครั้งนี้ ไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะแฟนคลับเองนะคะ ก็ยังแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวน้องออมกับพี่หลิงหลิงด้วยเหมือนกัน โดยแฟนๆนะคะ ก็แซวบอกว่าห่วงนะคะ สะกดแบบนี้ลูกออมก้อนนะคะ ห่วงหรือชมแม่งงนะคะ นี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็คือแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ถึงช็อตดังกล่าวนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าโอ้โห เมื่อใครเห็นช็อตดังกล่าวนี้แล้วเนี่ยเป็นต้องแห่เข้ามากดไลค์นะคะ พร้อมกับคอมเมนต์แซวจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่านะคะน่ารักเอามากๆ และมีโมเมนต์ด้วยกันออกมาทีไรนะคะ ก็โอ้โหโซเชียลเนี่ยสะเทือนสุดๆจริงๆในตอนนี้สำหรับคู่จิ้นสายหญิงๆนะคะ อย่างคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสของเราอะค่ะ